พี่พี่จะเอาสามหน่วยผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกเราคำนาเกี้ยวช่วงเวลาบ่ายนะครับท่านเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับผม ของวัน จันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะทุกท่าน อันนี้หูคำก็กำลังมาปลูกผักเพิ่มนะครับท่านนี่ก็กำลัง เป็นหัวผักของเราก็ออกแล้วนะครับท่านเห็นไหมครับ เขียวๆแล้วนะครับผมเป็นหัวหอมแดงนะครับท่านเป็นหอมบ้านนะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งจองไว้เลยนะครับผมว่าจะได้กี่โลนะครับทุกท่าน ปีนี้หัวพันธุ์แพงมากครับท่านโลละสองร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับเราจะปลูกตรงนี้ก่อนนี่กำลัง ทำการถางหญ้าออกเพิ่มนะครับผม ปลูกค่อนหมองนี้บ่
บ่กวนฮอดที่นี่
อ้าวพอปลูกอีกบ่บัดนะ
กวนไปบ่
เอาทาง เอาทางไอ้ผักบุ้งบ่
มันมันเป็นเปลือก
เออเออ ผักบุ้งสิหุ่มคอมันแล้ว
นี่กับพ่อบุงกันตัว
บ่ เป็นคือกันบ่
เออ
ทางเอา
เจ๊เอาเคียงมาตัดออกกลนก่อน
อืม ตีบเข่าตีบเข่า <laughs> ปลูกมันก็ได้กินอยู่ดอก วิเศษตอนกิ่งมะม่วงมาสักสิบกิ่งอยู่ <coughs> เดี๋ยวไอ้คนเครือหกขึ้นหกแล้วก่อนสิตอนกิ่งไว้เฮ็ดมือละสองกิ่ง สองเดือนก็ตัดมาปลูกได้ รู้สึกเอาบักทุเรียนมาปลูกไว้สักสี่ต้น
เดี๋ยวเจ๊เตี๋ยวเสือเนี่ยมัน
สาเทิงเต็มอยู่บ่น้ำ อืมแสดงว่ามันอยู่น้ำล่ะปีนี้ ปลูกผักไว้เฮ็ดคันทู หญ้าหวายนี่ละตัวดี ทางนู้นก็กำลังเกี่ยวข้าวนะครับท่านเสียงรถดังๆนะครับผม เดี๋ยวข้ามปลูกผักก่อนนะ